ดูดวงลัคนาราศีมังกรเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2568 เรื่องเล่าเหนือธรรมชาติความยาว 10,000 คำ เริ่มภาคแรกตอนที่ 1 ต่อเนื่อง สวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ศรัทธาในพลังแห่งโชคชะตา เดือนสิงหาคมนี้ดวงชะตาของลัคนาราศีมังกรได้เปลี่ยนผ่านเข้าสู่เส้นทางแห่งการเปิดประตูฟ้าอย่างแท้จริงเหมือนประหนึ่งประตูของโลกวิญญาณและโลกแห่ง พรหมลิขิตได้เปิดออกพร้อมกันในห้วงเวลาที่ฟ้าลั่นเสียงแห่งโชคชะตาครั้งใหญ่ดวงของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนนี้จึงเปรียบได้กับคนที่แบกบุญมากมายไว้บนหลังแล้วกำลังเดินเข้าสู่แสงสว่างที่รอคอยมานานนับ10 ปี มีคนกล่าวไว้ว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรคือคนที่ถูกส่งมาทดสอบใจให้แข็งแกร่งก่อน จะได้รับสิ่งยิ่งใหญ่ชีวิตจึงไม่ง่ายแต่เพราะดวงท่านมีดาวแห่งกรรมดีโคจรย้อนกลับมาอยู่ในเรือนบุญวาสนาทำให้โชคครั้งนี้เปรียบเสมือน เทวดาประทานพรเป็นของขวัญ เรื่องนี้เริ่มจากคำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบเมื่อปลายปี 2567 ที่ผ่านมาเธอได้กระซิบ ในนิมิตกลางดึกว่ามีแสงสว่างประหลาดตกลงมาบนหลังคาเรือนไม้เก่าแห่งหนึ่งและเห็นดวงไฟเปล่งรัศมีเป็นรูปของพระอินทร์ประธานของสามสิ่งได้แก่ ห่อเงินห่อบุญและห่อกรรม แล้วเสียงนั้นก็กระซิบว่า จงบอกคนลัคนาราศีมังกรไว้เถิดเดือน 8 ปีหน้าใครได้ทำบุญใหญ่ จะได้รับห่อเงินใครเจ็บช้ำใจมานานจะได้ห่อบุญและใครที่ยังอาฆาตจะได้รับห่อกรรม คำทำนายนั้นถูกบันทึกไว้ในสมุดบูชาพระแม่ธรณีของหมอปลายซึ่งไม่ใช่เรื่องธรรมดาเพราะทุกครั้งที่เธอเขียนสิ่งใดลงในเล่มนี้สิ่งนั้นมักจะเกิดขึ้นจริงในไม่เกิน1 ปี เมื่อเวลาล่วงมาถึงสิงหาคม 2568 ดาวมฤตยูโคจรทับจุดโชคลาภของลัคนาราศีมังกรดาวศุกร์ที่เป็นดาวการเงินสถิตร่วมกับดาวพฤหัสที่ส่งผลแห่งบุญบวกกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของมังกรเองอยู่ในตำแหน่งให้คุณเป็นพิเศษ ทำให้ชีวิตของคนลัคนานี้เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงที่สัมผัสได้ถึงความเฮงตั้งแต่ต้นเดือน หลายคนที่เกิดลัคนาราศีมังกรเริ่มฝันเห็นเลขเริ่มฝันเห็นญาติผู้ล่วงลับมาเยือนฝันเห็นหญิงแก่ผมยาวหรือแม้แต่ฝันว่าเดินอยู่ในป่ารกร้างและมีเสียงกระซิบจากต้นไม้ใหญ่ทุกสิ่งที่กล่าวมาคือ การเตือนจากโลกวิญญาณ ว่าบุญที่เคยทำในอดีตกำลังคืนกลับมาหาท่าน ในฝั่งของการเงินใครที่ค้าขายหรือเคยติดขัดเจอวิกฤตเจอสถานการณ์การเงินนิ่งตายมาหลายเดือนในเดือนสิงหาคมนี้ เหมือนมีมือมองไม่เห็นยื่นเข้ามาช่วยไว้ในวินาทีสุดท้ายเช่นอยู่ดีๆก็มีลูกค้ารายใหญ่ติดต่อกลับมาหลังหายไปนานหรือมีเพื่อนเก่าติดต่อมาให้โอกาสทองบางคนถึงขั้นได้คืนเงินที่เคยทวงเท่าไหร่ก็ไม่ได้ภายในเดือนนี้อย่างเหลือเชื่อ ที่เหนือธรรมชาติที่สุดคือผู้ที่เคยบนบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ทั้งกับพ่อปู่ฤาษีแม่ย่านางแม่แก้วหรือพระสังกัจจายหากทำตามที่บนไว้ครบจะได้โชคทางลอตเตอรี่ไม่เล็กก็คือใหญ่ โดยเฉพาะในช่วงใกล้วันพระกลางเดือนดาวเสาร์เปิดประตูดาวโชคพฤหัสอย่างสมบูรณ์โอกาสของการถูกรางวัลใหญ่มีสูงมาก หมอดูตาบอดชื่อก้องโลกบาบาวังก้าเคยฝากคำทำนายไว้ในบันทึกลึกลับว่าในปีที่แสงสีฟ้าส่องลงมาจากขั้วเหนือคนที่เกิดภายใต้ราศีมังกร จะได้รับทรัพย์ที่ไม่เคยคาดหวัง และเดือนสิงหาคมนี้ดาวเคราะห์นีออนซึ่งเพิ่งค้นพบใหม่ได้พุ่งตรงเข้าหาดาวโลกในแนวเฉียงซึ่งนักโหราศาสตร์โบราณเรียกว่าแสงขั้วบุญโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่ 16 สิงหาคมมีความเสี่ยงที่จะเป็น วันที่มังกรพลิกชีวิต เพราะดาวหลายดวงเรียงตัวในลักษณะกากบาทสีทอง ผู้ที่ลัคนาราศีมังกรโดยเฉพาะช่วงเวลาเกิดระหว่าง 7-8 นาฬิกา30 นาทีมีเกณฑ์จะ ได้ลาภลอยจากเลข 7 8 และเลข 0 รวมกันบางคนฝันเห็นตะขาบสีทองเลื้อยขึ้นฝาผนังบ้านหรือฝันเห็นพญานาค นั่นคือสัญญาณของโชคลาภเหนือธรรมชาติแบบไม่คาดฝัน แม้แต่เรื่องของความรักก็จะได้รับอิทธิพลของดาวศุกร์ดาวแห่งเสน่ห์อยู่ในเรือนปทุมของชาวมังกรบ่งบอกถึงการได้พบคนที่ใช่จากอดีตชาติบางคนเจอคู่ที่เคยผูกพันกันมาเมื่อชาติปางก่อนหรือฝันว่ามีคนเรียกชื่อแปลกๆแต่รู้สึกอบอุ่นหัวใจทุกครั้งที่ตื่นขึ้นมาหากได้เจอคนใหม่ ในช่วง 14-22 สิงหาคมจงอย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือเพราะนั่นอาจคือคนที่สวรรค์ส่งมา ขณะเดียวกันต้องเตือนให้ชาวมังกรระวัง อารมณ์ชั่วเพราะดาวมฤตยูแม้จะให้โชคแต่ก็แฝงความพลิกผันไว้ด้วยช่วงปลายเดือนดาวอังคารจรเข้ามาทับเรือนสุขภาพและศัตรูอาจทำให้คนใกล้ตัวเกิดอาการอิจฉาหรือพูดจาให้ท้อใจจึงควรระวังคำพูดกับคนใกล้ชิดโดยเฉพาะญาติพี่น้องหรือเพื่อนร่วมงาน เรื่องลี้ลับที่ไม่ควรมองข้ามในเดือนนี้คือบ้านร้างและต้นโพกลางทางสามแพร่ง หากมีเหตุ ให้ต้องผ่านสถานที่เหล่านี้ในช่วงดึกหรือมีความรู้สึกแปลกๆเหมือนมีใครเฝ้ามองอยู่ให้รีบสวดมนต์บทมหาจักรพันดิตหรือบทชินบัญชร เพื่อปัดเป่าเคราะห์กรรมเพราะเป็นช่วงที่ภูตผีล่องลอยแรงในเส้นพลังงานของราศีนี้ หลังจากที่เสียงกระซิบจากพรายเริ่มดังขึ้นในฝันของคนที่ลัคนาราศีมังกรนับตั้งแต่ต้นเดือนเรื่อยมาจนถึงช่วงกลางเดือนสิ่งที่หลายคนเคยคิดว่าเป็นเพียงบังเอิญกลับเริ่มมีรูปแบบมีทิศทางและเริ่มรู้สึกได้ชัดขึ้นว่าชีวิตกำลังเปลี่ยนไปจริงๆอย่างช้าๆแต่มั่นคง มีคนเล่าว่าอยู่ดีๆก็มีแมวดำกระโดดเข้ามานอนเฝ้าที่หน้าบ้านพอวันรุ่งขึ้น ก็มีคนมาเคลียร์หนี้สิน ที่ติดค้างมานานบ้างก็เล่าว่าขณะกำลังจะหลับได้ยินเสียงหญิงชราร้องเพลงกล่อมเด็กอยู่ข้างหูทั้งๆที่อยู่คนเดียวในห้องนั่นคือสัญญาณของ การปรากฏตัวของวิญญาณผู้มีบุญที่เคยเป็นเจ้ากรรมนายเวรมาก่อนแต่ครั้งนี้กลับมาดีไม่ใช่มาทวงแต่กลับมาเพื่อปลดล็อกดวงชะตา เดือนนี้จึงเป็นเดือนที่ราศีมังกรต้องหมั่นขอบคุณ ไม่ว่าจะกับใครก็ตามที่เคยช่วยเหลือหรือแม้แต่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคยบนบานไว้ในใจบางครั้งการพูดขอบคุณกับอากาศ ก็อาจเป็นการสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็นแต่กำลังช่วยเหลือคุณอยู่จริงๆ หนึ่งในคำทำนายที่ทรงพลังของหมอปลายในเดือนนี้คือการกล่าวถึงกลุ่มคน3กลุ่มที่กำลังรอคอยปาฏิหาริย์ซึ่งได้แก่ คนที่เคยหมดตัวและต้องเริ่มใหม่ คนที่เคยช่วยคนอื่นจนตัวเองลำบาก และคนที่อธิษฐานขอให้มีชีวิตอยู่เพื่อดูแลคนที่รัก หมอปลายกล่าวว่าคนกลุ่มนี้ถ้าเกิดลัคนาราศีมังกรจะได้รับของขวัญแห่งจักรวาล ไม่ว่าจะในรูปของบ้านรถงานเงิน หรือแม้กระทั่งการรอดพ้นจากภัยใหญ่ โดยไม่รู้ตัว อีกสิ่งหนึ่งที่ปรากฏชัดมากในเดือนนี้คือเรื่อง โชคจากเลข ที่เชื่อมโยงกับเหตุการณ์แปลกๆ มีหลายคนในกลุ่มราศีมังกรฝันเห็นสัตว์ประหลาดแบบไม่เคยเห็นมาก่อน เช่นงูมีหงอนปลากระเบนบินได้หรือเห็นหญิงแก่ใส่ชุดไทย เดินมาให้เลขในความฝัน สิ่งเหล่านี้หากได้เห็นอย่าได้เพิกเฉย เพราะคนที่เชื่อและลงมือซื้อลอตเตอรี่จากเลขในฝันมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัวหนึ่งในลูกศิษย์ของพระอาจารย์จี้กงได้เล่าว่าในฝันเห็นเลข4ตัวซ้ำกันติดๆและตื่นขึ้นมากลับจำไม่ได้ทั้งหมด แต่จำได้เพียงแค่เลข8นำหน้าเมื่อไปซื้อลอตเตอรี่เลขนำด้วย8ปรากฏว่าถูกรางวัลที่1เหตุการณ์คล้ายกันนี้กำลังเกิดกับชาวลัคนาราศีมังกรทั่วประเทศ ซึ่งเป็นผลมาจากบุญเก่าที่ถูกเปิดบัญชี โดยตำแหน่งดาวพฤหัสส่งแรงรวมกับราหูในจุดลึกลับของแผ่นดินไทย นั่นคือบริเวณวัดโบราณที่ถูกลืมในภาคอีสาน บาบาวังกาในหนึ่งในสมุดจดคำทำนายที่แปลจากภาษาบัลแกเรียระบุว่า ผู้ที่เกิดภายใต้ราศีแห่งมังกรจะเดินไปบนทางหิน แต่จะเก็บเพชรได้ระหว่างทางหากรู้จักมองใต้เท้าแทนที่จะเงยหน้ามองฟ้า นั่นหมายความว่าอย่าเพิกเฉยต่อเรื่องเล็กๆ ในเดือนนี้แม้จะเป็นเงินหลักร้อยก็จงมองให้เป็นพร เพราะในพรเล็กๆ อาจซ่อนโชคใหญ่ไว้เกินกว่าที่ตาเห็น ด้านการงานเดือนนี้เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นช่วยเปิดเส้นทางใหม่ หากเคยถูกกลั่นแกล้งจากเจ้านายถูกลดบทบาทถูกโยนงาน ที่ไม่เป็นธรรมเดือนนี้ จะได้รับการยอมรับแบบไม่ต้องร้องขอคนที่เคยประมาทคุณจะกลับมาชื่นชมคนที่เคยเมินคุณจะต้องหันกลับมาให้เกียรติ แต่สิ่งที่ต้องระวังให้มากที่สุดคือคำพูดในที่ประชุม หรือข้อความที่ส่งในไลน์กลุ่ม เพราะดาวอังคารที่มาทับเรือนสื่อสารจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดคนพูดดีแต่ถูกตีความไม่ดีควรคิดให้รอบคอบก่อนจะสื่อสารในเดือนนี้ โดยเฉพาะในช่วง 23-27 สิงหาคม ด้านความรักหากมีคู่แล้วความสัมพันธ์จะเริ่มกลับมาดีขึ้นหลังจากที่ฝ่าฝันผ่านมรสุมหนักช่วง2 เดือนที่ผ่านมาดาวแห่งความเข้าใจจะเริ่มเปล่งแสง แต่อย่าเผลอใช้อารมณ์เพราะดาวจันทร์แรมในปลายเดือนจะกระตุ้น ให้เกิดความน้อยใจแบบไม่มีเหตุผลหากผ่านช่วงนี้ได้จะพบความสงบสุขแบบที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน สำหรับคนโสดมีโอกาสสูงมากที่จะได้พบรักจากบุญเก่า โดยเฉพาะจากการไปทำบุญเดินทางไกลหรือแม้แต่ในโซเชียลที่เกี่ยวข้องกับธรรมะเช่นกลุ่มสวดมนต์หรือกลุ่มทำบุญช่วยเหลือผู้ป่วย อย่าประมาทกับเรื่องสุขภาพแม้จะดูเหมือนแข็งแรงดีแต่อย่าลืมว่าดาวเสาร์ที่โคจรในมุมสัมพันธ์กับเรือนสุขภาพอาจทำให้เกิดโรคแปลกๆเช่นอาการเวียนหัวโดยไม่ทราบสาเหตุ หรืออาการชาที่มือเท้าควรเช็คระดับน้ำตาลในเลือดและนอนให้เพียงพอเพราะพลังงานของชาวมังกรในเดือนนี้ถูกดูดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่อาจทำให้เหนื่อยล้าโดยไม่รู้ตัว และในคืนเดือนเมื่อช่วงปลายเดือนมีพลังงานบางอย่างที่ต้องระวังให้มาก ห้ามเดินทางไกลช่วงหลังเที่ยงคืน ห้ามรับของจากคนแปลกหน้าโดยไม่รู้จักที่มาและห้ามอธิษฐานในสถานที่ที่มีต้นไม้ใหญ่เพียงลำพังเพราะเป็นช่วงที่โลกวิญญาณเปิดประตูหากไม่บริสุทธิ์ใจจริงอาจดึงเอาสิ่งไม่ดีติดตามกลับบ้าน ทุกคืนวันพระของเดือนนี้ขอให้คุณจุดธูป9 ดอกบูชาหลวงปู่ทวด และสวดมนต์บทอิติปิโส108 จบ เพื่อเชื่อมบุญกับเทวดาประจำตัวเพราะเทวดาของชาวราศีมังกร จะได้รับคำสั่งปล่อยบุญจากเบื้องบนอย่างเป็นทางการภายในวันที่ 31 สิงหาคม และเมื่อพระจันทร์มืดดับแสงในค่ำคืนปลายเดือน จังหวะที่หลายคนอาจมองว่าเป็นเพียงวันธรรมดาแต่สำหรับคนลัคนาราศีมังกรแล้ว นั่นกลับเป็นคืนเปลี่ยนดวง อย่างแท้จริงเพราะในห้วงเวลาที่แสงจากดวงจันทร์ลับฟ้าบรรดาเทวดาผู้รักษาดวงชะตาของแต่ละราศีจะลงมาสะสมข้อมูลบุญกรรมเพื่อตัดสินว่าใครจะได้รับพรขั้นสูงสุดในช่วงปลายปี ซึ่งในปีนี้เทวดาประจำลัคนามังกรได้รับพระบัญชาให้เปิดพลังบุญเต็มพิกัด สำหรับผู้ที่ผ่านเคราะห์ผ่านกรรมมาถึงจุดหนึ่งแล้ว และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เคยยอมเสียสละแม้จะไม่มีผู้ที่เคยแบ่งปันแม้จะลำบากผู้ที่เคยร้องให้กับชะตาชีวิตโดยไม่โทษฟ้าเดือนนี้บุญเหล่านั้นจะกลับมาตอบแทนอย่างมีพลังที่สุด ตามตำราโบราณของสมเด็จโตมีบันทึกในหนังสือผูกด้วยด้ายแดงเอาไว้ว่า เมื่อใดที่ดาวศุกร์ขึ้นเหนือดาวพฤหัสแล้วพฤหัสตกสู่เรือนบุญของผู้เกิดวันเสาร์เมื่อนั้นมังกรจะรวยแบบไม่ทันตั้งตัว และเหตุการณ์เช่นนั้นกำลังเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้กับท่าน เหตุบังเอิญหลายอย่างจะมาในรูปแบบที่คล้าย อภินิหาร เช่นการไปเดินตลาดแล้ว เจอคนที่เคยช่วยไว้เมื่อ10 ปีก่อนแล้ว เขานำของขวัญมาให้การนั่งแท็กซี่แล้วคนขับเล่าเรื่องผีให้ฟังก่อน จะให้เลขเด็ดโดยไม่ตั้งใจหรือแม้แต่การเดินไปสะดุดกระดูกไก่ที่วางผิดที่แล้วรู้สึกแปลกวูบเข้าหัวใจเหล่านี้ ไม่ใช่เรื่องงมงายแต่คือ รหัสของโชค ที่โลกวิญญาณกำลังพยายามส่งสัญญาณ ในช่วง10 วันสุดท้ายของเดือนพลังของดาวราหูที่เคยบดบังความสำเร็จของคนมังกรมาตลอดหลายเดือนจะเคลื่อนออกจากมุมอันตรายและปล่อยให้ดวงฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะผู้ที่ทำธุรกิจ หรือกำลังต่อสู้เพื่อความมั่นคงของครอบครัว ใครที่เคยกู้เงินแล้วไม่ได้อนุมัติในเดือนนี้จะมีเหตุ ให้ได้รับอนุมัติแบบฟ้าผ่า ใครที่เคยรอคำตอบจากงานสมัครทุน หรือแม้แต่เรื่องคดีความจะมีความชัดเจนและเป็นไปในทิศทางบวก ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนคนที่เคยไม่เห็นคุณค่ากลับมาเห็นแสงในตัวคุณ แม้กระทั่งคนที่เคยหักหลังก็อาจย้อนกลับมาเพื่อขอโทษอย่างจริงใจ คำเตือนจากหมอปลายในครั้งนี้คือหากมีใครกลับมาในชีวิตขอให้อภัยได้แต่จงอย่าลืมบทเรียน เพราะมังกรในเดือนนี้มีพลังบุญสูงก็จริงแต่พลังเวรกรรมเก่าก็ยังจองจำอยู่ในระดับหนึ่งการให้อภัยคือการปลดปล่อยแต่การลืมคือกับดักของการซ้ำรอย เรื่องความรักยังดำเนินต่อไปอย่างน่าสนใจสำหรับคนที่ยังโสดมีเกณฑ์ได้พบคนที่ใช่แต่ไม่สมบูรณ์ หรือเรียกได้ว่าเป็นคู่กรรมมากกว่าคู่บุญคนคนนี้อาจเข้ามาทำให้ชีวิตคุณวุ่นวายก่อนจะเห็นคุณค่าที่แท้จริงคุณจึงต้องใช้ดวงตาในใจ ไม่ใช่ดวงตาธรรมดาในการมองเขา ความรักแบบไม่ผูกมัดจะมีเข้ามาเยอะทั้งจากคนที่มีคู่แล้ว หรือจากคนที่ยังลังเลในชีวิตหากคุณไม่แน่ชัดในตัวเองจะกลายเป็นคนที่ทำร้ายหัวใจตัวเองโดยไม่รู้ตัว เดือนนี้หากต้องเดินทางไกลโดยเฉพาะไปภาคเหนือหรือภาคอีสานแนะนำให้พกของขลังติดตัวเช่น เหรียญหลวงปู่ทวด หรือ ตะกรุดพญานาคเจ็ดเศียร เพราะสถานที่บางแห่งในภาคเหนือจะมีพลังของดวงเมืองโบราณที่แรงมาก หากดวงจิตคุณเปิดรับโดยไม่มีเครื่องป้องกันอาจทำให้ใจวูบอ่อนแรงหรือกลับมาแล้วฝันประหลาดต่อเนื่องหลายคืน ผู้ที่ได้โชคใหญ่ในเดือนนี้มักมีอาการคันฝ่ามือก่อนวันหวยออกหรือมีผื่นขึ้นบริเวณหลังคอโดยไม่ทราบสาเหตุอย่าคิดว่าเป็นโรคผิวหนังเสมอไปเพราะอาจเป็นสัญญาณของพลังบุญแตกตัวซึ่งเคยมีการบันทึกไว้ในตำราพม่าโบราณเช่นกันว่า เมื่อบุญเก่าถึงเวลาปรากฏจะไม่มาแบบสงบแต่จะมาแบบคันคึกและคลุ้มคลั่ง อย่าเพิ่งตกใจหากจู่ๆน้ำตาไหลขณะทำบุญ อย่าแปลกใจถ้าเห็นฝันเรื่องแปลกซ้ำๆจนรู้สึกว่าไม่ใช่ความฝันธรรมดา และอย่าเพิกเฉยถ้าจู่ๆได้ยินเสียงเรียกชื่อขณะไม่มีใครอยู่ เพราะทั้งหมดนี้คือเสียงเตือนจากบุญกรรม และในช่วงปลายเดือน วันที่ 28 ถึง 31 สิงหาคมคือช่วงที่ดวงเปิดเต็มที่สุด หากอยากเสี่ยงโชคควรใช้ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับบ้านเลขที่ของแม่หรือวันเกิดของพ่อเพราะเดือนนี้ญาติผู้ล่วงลับจะมีผลโดยตรงต่อดวงโชคลาภ โดยเฉพาะหากในครอบครัวมีคนเคยเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุหรือจากโรคหัวใจ หนึ่งในคำทำนายจากพรายกระซิบระบุว่า หากมังกรได้ยินเสียงลมกลางคืนหรือลมพัดแรงผิดปกติขณะอธิษฐานนั่นแปลว่าฟ้ารับคำขอแล้ว จงเชื่อมั่นในพลังแห่งความศรัทธาเพราะเดือนนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เดือนธรรมดา แต่มันคือเดือนที่ฟ้าเปิดบาปถอยบุญจู่โจมและโชคใหญ่กำลังจะมาถึงอย่างไม่ทันตั้งตัว แม้จักรวาลจะเคลื่อนตัวอย่างเงียบงันแต่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกร ในเดือนนี้กลับดังกึกก้องอยู่ในภพแห่งพลังกรรมบ่งบอกว่าแม้จะผ่านความทุกข์ทรมานมาแค่ไหนแต่ผลของความอดทนความกตัญญูและการไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธกำลังสะท้อนออกมาเป็น แรงบุญชนิดที่เรียกว่าแรงผลักมหาศาลที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณในแบบที่ไม่ย้อนกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกเลย ในโหราศาสตร์ไทยแท้เมื่อดาวศุกร์และดาวเสาร์โคจรมาบรรจบในจุดที่เรียกว่า มุม10ตรีโกณเรือลาภัสคือมุมที่เกี่ยวข้องกับของตกฟากเงินหล่นใส่ และพรจากเทวดาโดยไม่ทันตั้งตัวซึ่งแน่นอนว่าชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนนี้ดวงดาวทั้งหมดได้เรียงตัวในลักษณะดังกล่าวไปอย่างน่าทึ่ง การที่ดาวอังคารเข้าเรือนที่ 8 พอดีพอดีกับวันที่พระจันทร์ดับก็คือสัญญาณจากฟ้าที่สื่อว่า ความตายเก่ากำลังปิดฉาก และความเกิดใหม่ทางโชคกำลังเปิดฉากซึ่งไม่ได้หมายถึงชีวิตจะตายจริงๆแต่หมายถึงการที่ความจนความเจ็บความเหนื่อยที่เคยสะสมจะจบลงและดวงเปิดกว้างพอที่จะรองรับพลังใหม่อย่างหมดจด อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องเล่าคือคำเตือนจากหมอดูตาบอดผู้เลื่องชื่อบาบาวังกา ได้ปรากฏอีกครั้งในสมุดบันทึกปีสุดท้ายก่อนที่เธอจะสิ้นชีวิตโดยกล่าวเป็นในว่า ในเดือน 8 ของปีที่เปลี่ยนขั้วพูดคนที่เกิดในเงาของพญามังกร จะพบเสียงกระซิบกลางฝัน ถ้าหัวใจไม่หวั่นไหวและเชื่อมั่นในสิ่งที่มองไม่เห็นฟ้าจะเปลี่ยนชีวิตเขาด้วยมือที่มองไม่เห็นเช่นกัน และมันคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในเดือนนี้จริงๆใครที่เกิดลัคนาราศีมังกรและได้ฟังคลิปนี้จงรู้ไว้ว่า นี่ไม่ใช่ความบังเอิญแต่คือเสียงเรียกแห่งบุญ เพราะแม้จะไม่มีดวงอะไรที่โชคดีตลอดไปแต่เดือนนี้คือเดือนที่โชคดีที่สุด ในรอบ 9 ปีสำหรับชาวมังกรทุกคน หากคุณเคยช่วยชีวิตสัตว์เคยให้อภัยศัตรูเคยร้องไห้ขณะนั่งสวดมนต์เคยแบ่งปันให้ใครโดยไม่หวังผล ขอให้มั่นใจได้เลยว่าพลังเหล่านั้นกำลังตกผลึกกลายเป็น ดวงดาวแห่งมหาลาภ ที่จะตกลงมาในชีวิตคุณในเดือนสิงหาคมนี้ อย่าลืมสังเกตตารางบอกเหตุแบบเล็กๆที่อาจดูธรรมดา เช่นนกบินวนหน้าบ้านตอนกลางคืน ผึ้งมาเกาะต้นไม้ในบ้าน แมวไม่เคยเข้าบ้านก็เข้ามานอนหน้าประตู หรือแม้แต่คุณฝันถึงตัวเองในชุดขาว สิ่งเหล่านี้คือพลังงานแห่งการเปิดดวงชะตา เคล็ดลับ3ประการในเดือนนี้ที่ชาวมังกร ควรทำเพื่อเปิดดวงให้ถึงขีดสุดได้แก่ 1. จุดเทียน1เล่มทุกเช้าหลังตื่นนอนแล้วกล่าวในใจว่า ขอให้แสงเทียนนี้เป็นแสงนำโชคจากฟ้าเชื่อมบุญให้ข้าพเจ้ารับโชคใหญ่ด้วยความไม่ประมาท ทำติดต่อกัน9วันดวงจะเบิกบานอย่างเห็นผล 2. หมั่นไถ่ชีวิตสัตว์หรือปล่อยสัตว์น้ำเลขจำนวนตามเลขอายุของแม่เช่นแม่อายุ60 ปี ให้ปล่อยปลา6ตัวหรือปล่อย6 2 12 ตัวจะเชื่อมบุญจากต้นสายกรรมดี 3. นำของกินเช่นกล้วยมะพร้าวน้ำเปล่าไปวางใต้ต้นไม้ใหญ่ตอนเช้า และอธิษฐานว่าขอบุญนี้ถึงเจ้ากรรมนายเวรขอจงเปิดทางให้ข้าพเจ้า แล้วจุดธูป3ดอกอธิษฐานเสร็จอย่าหันหลังกลับให้เดินตรงไป มีผู้ที่ทดลองทำตามนี้เมื่อเดือนที่แล้วแล้วพบว่าถูกหวยติดกัน3งวดได้งานใหม่ ที่ไม่คิดว่าจะได้หรือแม้กระทั่งรอดจากอุบัติเหตุเฉียดตายแบบเหลือเชื่อ แม้ว่าทุกสิ่งจะดูเกินจริงแต่ก็ต้องย้ำกับคุณว่าดวงของมังกรในเดือนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนี่ไม่ใช่ดวงดีแบบธรรมดาแต่เป็นพลังดวงที่ถูกเปิดโดยโลกวิญญาณซึ่งเป็นจังหวะที่เกิดขึ้นน้อยครั้งมากในรอบ9 ปี และหากจะให้พูดตรงๆคือ หากเดือนนี้คุณยังไม่รวยยังไม่เปลี่ยน ยังไม่หลุดจากปัญหาแสดงว่าคุณยังไม่ได้เปิดใจรับพลังนั้นอย่างแท้จริง เพราะโชคใหญ่ที่แท้จริงมักมาในรูปแบบที่ดูธรรมดา เงินล้านอาจอยู่ในมือคุณตอนที่คุณกำลังลังเลจะซื้อลอตเตอรี่1ใบ พรที่ดีที่สุดอาจรอคุณอยู่แค่หลังการสวดมนต์เพียงบทเดียว ฟ้าเมตตาเท่ากันกับทุกคนแต่คนที่ได้รับก่อนคือคนที่ศรัทธาก่อน จงกล้าที่จะเชื่อจงกล้าที่จะเปลี่ยนจงกล้าที่จะลุกขึ้นมาใหม่ แม้จะพลาดมากี่ครั้งเดือนนี้คือบทใหม่ของชีวิตมังกร มังกรที่แท้จริงไม่ใช่สัตว์ในตำนาน แต่มันคือลัคนาแห่งผู้แบกฟ้าดินแล้วเปลี่ยนชีวิตได้ด้วยพลังแห่งตนเอง ถ้าท่านรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีพลังศรัทธาช่วยชี้ทางชีวิตให้ชัดขึ้น ขอให้ท่านช่วยกดไลค์กดติดตามช่องของเรา และหากท่านมีแรงบุญมีแรงใจอยากร่วมสร้างคลิปดีๆแบบนี้ให้ออกต่อเนื่อง ขอแรงสนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks ด้วยครับ คนพนมมือขอให้ทุกคำอธิษฐานของคุณสำเร็จผลขอให้โชคใหญ่ ตกถึงมือขอให้เทวดาทุกพระองค์ปัดเป่าเคราะห์กรรมจากคุณและครอบครัว สาธุสาธุ สาธุ